สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มา กับงานซ่อมนะครับ Valkyrie วี สี่ห้าศูนย์ นะครับ ก็ ซ่อมเซตให้นะครับผมตามอาการตามสไตล์ของ Valkyrie เขานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เปลี่ยน main blade แล้วก็ แกน main shaft นะฮะแค่นั้นเอง แล้วก็เซต ตั้งค่าที่กล่องแล้วก็ที่วิทยุใหม่ อ๋อลืมไปลืมเปิดนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดตัวนี้นะครับ อันนี้เฉพาะ เฉพาะของ เฉพาะของ Valkyrie เท่านั้นนะครับ เสียบแบตที่ฮอก่อนแล้วค่อยมาเปิดที่วิทยุนะครับ เป็นแค่รุ่นเดียวครับ Valkyrie เท่านั้นนะครับฮอรุ่นอื่นค่ายอื่น เปิดวิทยุก่อนแล้วค่อยเสียบ แบตที่เฮลิคอปเตอร์นะครับ มี Valkyrie รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ โฮ throttle โฮ โฮก็คือตัดคันเร่งเห็นไหมครับ ไม่หมุน นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบบินกันนะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดได้นะครับ อยากจะให้บิน ง่ายๆ บินง่ายกว่าของเดิมของอที่โรงงานเขาผลิตมาก็สามารถอัพได้นะครับทำให้ได้นะครับผมนะ อยากได้แบบบินปล่อยมือได้เลยก็ทำให้ได้นะครับ แต่ราคามันก็จะสูงขึ้นนะครับ หน้ากาก <laughs> อ่าโอเค อ่าโอเค อ่าโอเคตามนี้ ตามนั้น โฮนะครับก็เอาลงถึงจะเร่งได้นะครับ ใบพัดก็ไม่ได้ขันตึงมากนะครับเพราะขันตึงมากมันสะบัดนะครับ สาเหตุที่มันสะบัดเพราะว่า rotor head มันคดนะครับ rotor head ไอ้ center hub ไม่ใช่ rotor head พูดผิด center hub ตัวสีฟ้าฟ้าครับ ข้างใต้ไอ้หมวกมันนะครับ หมวกดำๆอ่ะเขาเรียก center hub นะครับ มันมันคดมันดุ้งนะครับ เกิดจาก ใบพัดฟาดพื้นหรืออะไรประมาณนี้แหละครับนะ มีการกระแทกครับ มันเลยคดนะครับ แต่ก็บินได้นะครับ ใบพัดผมเลยไขไม่แน่นนะครับ โอเค ดูนะครับ เห็นไหมมันจะสะดุ้งหน่อยนะครับ เร่งขึ้นนะครับ ดูนะครับ ลอยแล้วนะครับที่เห็นจริงๆลอยแล้วนะฮะลอยจากพื้นแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมเอ่ย เนี่ยมือใหม่เล่นแค่นี้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนครับ เอาแค่นี้ก่อนเนี่ยให้มันลอยแค่เนี้ย เนี่ยแค่นี้ก็ดีใจแล้วเนี่ยสักห้านาทีเนี่ยมันลอยเนี่ยอ่าแค่นี้พอเนี่ย นะครับบินแค่นี้พอเนี่ย กระเติงกระเติงไปเรื่อยเนี่ย เออเอาสิอันนี้เอาซ้ายเอาขวา เอาขวาซ้ายเออหลงหมดแล้วอ่ะ อ่ะ อ่านี่แค่นี้ก่อนนะครับฝึกบินมือใหม่ มันสะบัดนิดนึงนะครับตามอย่างตามที่บอกนะมันไม่เกี่ยวกับเบสนะฮะ แล้วก็ เบสิกพื้นฐานเมื่อกี้นี้นะครับหางชี้ที่ตัวเราไว้นะครับเหมือนเดิม เอาใหม่ บินสัก สิบครั้งนะครับ เดี๋ยวก็ชิน นะครับพอได้แล้วก็ลอยขึ้นมาแค่นี้พอเห็นไหมครับเห็นไหมเอ่ย สูงจากพื้นขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งอะไม่ถึงคืบด้วยเนี่ยครับ เอาแบบนี้เลยเห็นไหม นะครับนี่ผมเซตให้ใหม่นะครับ เดิมๆก็ไม่ได้ขนาดนี้นะนี่ คุยด้วยมีคุยด้วยเซตให้ใหม่เห็นไหมครับ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวามือข้างซ้ายนี่ก็แบบ ปล่อยทิ้งไว้เลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม พอเริ่มได้แล้วก็ยกขึ้นมาครับค่อยๆยกขึ้นมาอย่างนี้ครับ นะครับพยายามหางสังเกตนะพยายามชี้ที่ตัวเราไว้ครับหางอ่ะที่หางนะครับ เนี่ยครับ วอลกิล่า วี สี่ห้าศูนย์ ครับผม โอเคไหมแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับอยู่ที่น้ำหนักมือเราจะเราโยกไวมันก็ไวเห็นไหมครับโยกช้ามันก็ช้าครับ โอเคนะ มันช้อนลมมันซ้อน <laughs> ลมมันซ้อนขึ้นครับ <laughs> ซ้อนหรือช้อน นะพี่เพลง
ช้อน
ช้อนไม่ใช่ซ้อนใช่ไหม
ไม่น่าจะช้อน
เออเป็นไงแล้วบอกกินเออเจอลมบ้าหมูอีกอะ เออลม <laughs> ก็ หาจังหวะลมนิ่งๆเล่นดูนะครับพอดีผมเล่นตาม อ่ามันอยู่ตำแหน่งแบบเขาเรียกอะไรช่องช่องลมนะช่องลม ใต้ต้นไม้ฮะรอบๆข้างผมมีแต่ต้นไม้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลมก็เล่นโอเคครับเนี่ย ลมแรงเลย กระดึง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  กระดึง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  เออ ถ้าลมนิ่งๆอะสวยเลยดูดิ เบาเครื่องแล้วแบบยังไม่ยอมลงอ่ะขนาด อ่าพิษลบเยอะแล้วเนี่ย อ่ะโอเคแค่นี้แล้วกัน โอ้ตัดคันเร่งครับ ก็วอลคิล่าอาการสไตล์การบินเขาก็จะประมาณนี้ครับ จะให้แบบ โค้งสวยๆเรือสวยๆเนี่ยมัน แก้ไม่หายครับ มีทางเดียวเปลี่ยนไจโรเปลี่ยนวิทยุครับ แบนโค้งได้เลย นะครับ แต่แบบนี้ก็ถือว่า hop เดินทางได้นะครับ เรื่องอาการสไตล์การ hop เนี่ยผม ผมให้ให้ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถือว่าถือว่าดีนะฮะแต่เรื่องการเดินทางมันยัง รู้สึกว่ามันขาดขาดกันเกินไปนิดนึง แต่ก็ได้นะ แต่ถ้าคนเล่นบ่อยๆเล่นจนเข้ามือแล้วก็บินได้นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ ก็เล่นไปก่อนนะครับผมจะอัพจะเพิ่มเติมอะไรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาดึงปลั๊กออกมา อ่ะนี่เราก็ดึงปลั๊กที่ฮอออกปึ้ง อันนี้ก็จะหลวมๆหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเนี่ย หย่อนนิดนึงไม่มีปัญหา ปิดวิทยุครับผม แค่นี้เองนะครับผมกับ Vokila วี สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ ท่านใดสนใจกับงานประกอบงานซ่อมงานเซ็ตงานแก้นะครับ ก็ยินดีรับใช้นะครับ Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีครับ ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ขอบคุณครับที่ใช้บริการสวัสดีครับ